พวกแกแน่ใจแล้วเหรอที่จะสู้กับข้าด้วยมือเปล่านะฮะ
แน่ใจเซ่ เราอยากรู้ว่าพวกเราร้อยคนจะเอาชนะกอริลลาอย่างนายได้ไหม
<laughs> พวกแกนี่มันตลกดีว่ะอยู่ดีไม่ว่าดี เอาละถ้าพวกแกอยากสู้กับข้ามากนัก ก็รีบๆเข้ามาเลยละกัน
จบกันสักที พวกแกนี่รนหาที่จริงๆว่ะ